สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะวันนี้ก็เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะหลายๆท่านก็หยุดงานกันนะคะและอีกหลายๆท่านค่ะก็ยังคงต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะก็ยังไม่มียังอาจจะยังไม่ได้หยุดกันนะคะอาจารย์ก็ขอส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ส่งพลังบวกให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกๆวันเลยนะคะและ เอออยากให้ทุกท่านนะคะดูแลตัวเองกันด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะแล้วก็เมื่อวานค่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับหลายๆท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์นะคะก็ได้รับความเฮงความปังกันไปนะคะ ท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มไลน์อาจารย์นะคะก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะเลยนะคะเมื่อวานก็สามตัวแตกทั้งฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะท่านใดที่ได้รับฟังอาจารย์เมื่อวานก็อาจารย์ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะอาจารย์ก็มาพูดดาวเด่นประจำวันเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะดาวสองค่ะ ดาวสองนะคะหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งสมาโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะดาวเด่นตัวที่สองค่ะดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาวหนึ่งนะคะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาวสี่ค่ะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์นะคะและยังเป็นอุจจาภิมุขและยังได้มหาเกษตรอีกด้วยค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะดาวเก้านะคะดาวเก้าหรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะและเช่นเดิมอาจารย์จะคัดสี่ตัวโทษทีค่ะคัด เอ่อหกตัวในจักรราศีให้เหลือสี่ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะดาวเด่นที่อาจารย์ชอบค่ะดาวดวงแรกสองนะคะ เจ็ดค่ะ สี่ค่ะ สองเจ็ดสี่สาม นะคะที่อาจารย์ชอบสามารถ นำไปจับคู่สามหรือจับคู่สองตามที่ท่านชอบได้เลยเช่นเจ็ดสี่สาม สามเจ็ดสองหรือจะเอาในจักรราศีเช่นเอ่อสี่ สองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามที่ท่านชอบนะคะแล้วก็ อาจารย์ชอบตัวเดียววันนี้สำหรับท่านที่ชอบตัวเดียวนะคะสองค่ะ นำไปวิเคราะห์แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคได้เลยท้ายคลิปเช่นเดิมอาจารย์จับคู่สองคู่สามเป็นแนวทางไว้ให้นะคะทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมอาจารย์ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะจับเลขไหนก็ปังเลขนั้นนะคะแล้วก็ สำหรับท่านใดที่ยังเข้าไลน์กลุ่มอาจารย์ไม่ได้ก็กดเข้าได้ฟรีค่ะกดชื่อตรงคำว่าฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวมีลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอ้แปะไว้อยู่เข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะคอมเมนต์ติชมรายการอาจารย์ได้ตรงใต้ YouTube ได้เลยอาจารย์จะเข้าไปตอบทุกคำถามเลยค่ะวันนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้ที่แสงแดดเริ่มมาแล้วนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ